ว้าวมากค่ะเมื่อเอส กันตพงศ์โชว์ภาพลูกสาวแห่ชมสีตาสวยมากค่ะ ภรรยาสาวตาน้ำข้าวเพิ่งคลอดลูกคนแรกไปหมาดๆค่ะสำหรับคุณพ่อป้ายแดงอย่างหนุ่มเอส กันตพงศ์บำรุงรักพระเอกช่องเจ็ดหลังจากที่คริสติน่าภรรยาสาวชาวเยอรมันได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูโดยได้ตั้งชื่อว่าน้องวาเลนติน่าหรือเด็กหญิงวาเลนติน่าเอริก้าบำรุงรักค่ะ และล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของหนุ่มเอสก็ได้โพสต์ภาพของลูกสาวคนสวยซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพนี้นั้นเป็นภาพ close up ใบหน้าและจุดเด่นของหนูน้อยวาเลนติน่าคนนี้ที่หลายคนแอบอิจฉานั่นก็คือสีของในตาซึ่งหลังจากที่ภาพนี้ได้ถูกโพสต์ออกไปแล้วนั้นเหล่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากโดยโพสต์นี้หนุ่มเอสได้ระบุแคปชั่นว่าจ้องตาหนูนานๆระวังจะตกหลุมรักนะคะ